สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอม จะมีอะไรมาให้ เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ เพียงคืนเดียว ไม่เหลือเลยค่ะ มีอะไรมาลักกินหมดเลยค่ะนี่ ใบโกรนหมดเลยค่ะนี่ เหลือแต่ก้านเลยนะคะนี่ค่ะ บ้านไร่วังพยอมมาลดน้ำ ตั้งแต่ 5:30เลยมาแอบดูก็ยังไม่เห็นมาเห็นตอน ตะวันขึ้นแล้วนะคะ เพื่อนเพื่อนเห็นไหมคะ เดี๋ยวบ้านไร่วังพยอมจะให้ดูนะคะ จ๊ะเอ๋นี่ค่ะ เห็นไหมคะชัดไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ สีเดียวกันกับใบเลยนะคะนี่ค่ะ ชัดไหมคะมีตาสองเม็ดเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะเนี่ย โห มาแอบ กินอย่างสบายใจเลย ตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย นี่คือหนอนแก้วนะคะ เห็นไหมคะ หมดเลย แอบลักกินใบของบ้านไร่วังพยอมหมดเลยไม่ได้มีตัวเดียวนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอีก นี่ค่ะนี่อีกหนึ่งตัวนะคะ ชัดไหมเอ่ยนี่ค่ะเห็นไหมคะ หัวยาวๆบ้านไร่วังพยอมเคยเห็นแต่หัวสั้นๆและมีตานะคะ ส่วน ตัวนี้ ตัวยาวหัวยาวนะคะ เนี่ยค่ะ ชัดไหมเอ่ย เนี่ยค่ะ ขึ้น ยังไม่หมดนะคะนี่ค่ะนี่อีกนะคะ ทำไมไม่ชัดเลยนี่ค่ะ เหมือนใบไม้เลยนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมเอ่ยชัดไหมเอ่ยนี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ นี่อีกหนึ่งตัวนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ตาใสๆเห็นชัดไหมคะ ทำไมเห็นไม่ชัดเลย นี่ค่ะเห็นไหมคะ ตัวเบ้อเร่อเลยมาแอบ ลักกินใบชวนชมของบ้านไร่วังพยอมหมดเลยนะคะ ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะเนี่ย ชัดแจ๋วแหววเลยไหมคะ ขโมยรูปร่างหน้าตาน่ารักนะคะโจเมโจได อันนี้ตัวสีเขียวนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าถ้าใครมีต้นชวนชม ให้ลองไปดูบ้างนะคะถ้าเกิดเห็นใบ เขาหายไปหรือว่าใบกร่อน ก็คือจะมีศัตรูพืช ที่เป็นหนอนแบบนี้นะคะคือเขาเรียกว่าหนอนแก้วนะคะสำหรับบ้านไร่วังพยอมไม่รู้ว่าที่อื่นเรียกว่าหนอนอะไรนะคะ ตัวเขาจะใหญ่มาก หนอนประเภทนี้จะอยู่ใน ต้นแพงพวยอย่างหนึ่ง อยู่ในต้นชวนชมอย่างหนึ่งนะคะ หรือถ้าเป็นในการเกษตรก็จะอยู่ใน ไร่งานะคะเป็นงาดำนะคะหรือว่าเป็นงาแดงนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ